สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะ เครื่องบินรถยนต์และเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าสนใจที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอากาศยานไร้คนขับที่มีชื่อเสียงและถูกพูดถึงอย่างมากในหลายสนามรบ นั่นก็คือ เอ็ม คิว หนึ่ง บี Predator ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโดรนทางทหารที่เปลี่ยนแปลงวิธีการรบยุคใหม่ และยังเป็นต้นแบบให้กับโดรนรุ่นใหม่ๆของกองทัพสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เอ็ม คิว หนึ่ง บี Predator ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท General Atomic Aeronautical System ของสหรัฐอเมริกาจุดเริ่มต้นของมันถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่สอดแนม ตรวจการและเก็บข้อมูลข่าวกรองแต่ต่อมามีการติดตั้งอาวุธและพัฒนาให้สามารถปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายได้จริงทำให้โดรนรุ่นนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดอากาศยานไร้คนขับที่มีความสามารถรอบด้านทั้งการสอดแนมและการรบ ตัวเครื่อง เอ็ม คิว หนึ่ง บี Predator มีขนาดไม่ใหญ่มากนักความยาวประมาณ แปด เมตร ปีกกว้าง สิบเจ็ด เมตร ใช้เครื่องยนต์โรแท็ก เก้าร้อยสิบสี่ เอฟ แบบเทอร์โบชาร์จ สี่ สูบที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่เร็วมากแต่จุดเด่นของมันคือการบินได้นานต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องลงจอดนั่นหมายความว่า Predator สามารถบินวนเวียนอยู่เหนือเป้าหมายได้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อเก็บข้อมูลหรือรอคำสั่งยิงจากศูนย์บัญชาการ ระบบควบคุมของ เอ็ม คิว หนึ่ง บี Predator ใช้การสั่งงานผ่านดาวเทียมทำให้นักบินที่นั่งอยู่ในห้องควบคุมห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรยังสามารถบังคับได้อย่างแม่นยำและด้วยกล้องตรวจการที่มีความละเอียดสูงรวมถึงระบบอินฟราเรดทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในด้านอาวุธ เอ็ม คิว หนึ่ง บี Predator ถูกติดตั้งขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ได้สูงสุด สอง ลูกซึ่งเป็นอาวุธที่มีความแม่นยำสูงและถูกออกแบบมาสำหรับการโจมตีรถถังหรือยานเกราะ รวมไปถึงเป้าหมายที่เป็นอาคารหรือกลุ่มบุคคล เมื่อรวมเข้ากับความสามารถในการบินเงียบและบินนานทำให้ Predator กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมากในสงครามสมัยใหม่ เอ็ม คิว หนึ่ง บี Predator ถูกนำมาใช้งานครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเริ่มมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกา ในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นสงครามอัฟกานิสถานหรืออิรัก โดรนรุ่นนี้ได้สร้างชื่อเสียงจากความสามารถในการสังเกตการณ์และโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตของนักบินแบบเดิม สิ่งที่ทำให้ M Q หนึ่ง B Predator มีความโดดเด่นคือมันเปลี่ยนมิติขององค์การทำสงครามจากเดิมที่ต้องใช้เครื่องบินรบขนาดใหญ่และมีต้นทุนสูง มาเป็นอากาศยานไร้คนขับที่มีค่าใช้จ่ายถูกกว่าแต่สามารถทำภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังลดความเสี่ยงในการสูญเสียกำลังพล เพราะหากโดนยิงตกก็ไม่มีนักบินเสียชีวิต ในเรื่องของราคา M Q หนึ่ง B Predator มีมูลค่าประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าดำเนินงานการซ่อมบำรุงและระบบควบคุมภาคพื้นดิน แต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถที่มันทำได้ เพราะถ้าเทียบกับเครื่องบินรบที่มีราคาหลายพันล้านบาท Predator ถือว่ามีต้นทุนถูกกว่ามากแต่ยังคงทำภารกิจได้ใกล้เคียงในหลายด้าน แม้ว่า M Q หนึ่ง B Predator จะถูกแทนที่ด้วยรุ่นที่ใหม่กว่าอย่าง M Q เก้า Reaper ซึ่งมีสมรรถนะที่สูงกว่าและบรรทุกอาวุธได้มากกว่า แต่ Predator ก็ยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศ และยังเป็นต้นแบบสำคัญที่ทำให้กองทัพทั่วโลกหันมาพัฒนาหรือจัดซื้อโดรนเพื่อเสริมศักยภาพด้านการทหาร โดรนรุ่นนี้ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหลายมุมมอง โดยเฉพาะในเรื่องผลกระทบต่อพลเรือนและการใช้โดรนในสงครามที่อาจสร้างความสูญเสียที่ไม่ตั้งใจ แต่ในมุมของยุทธศาสตร์ทางการทหาร Predator คือเครื่องมือที่ทำให้กองทัพมีสายตาอยู่เหนือสนามรบตลอดเวลา ถ้ามองในแง่ของอนาคต M Q หนึ่ง B Predator อาจถูกปลดประจำการมากขึ้นเรื่อยๆ แต่บทบาทของมันในประวัติศาสตร์การทหารจะยังคงถูกจดจำว่าเป็นโดรนที่เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของสงครามสมัยใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ความเสี่ยงของมนุษย์ และนี่ก็คือเรื่องราวของ M Q หนึ่ง B Predator Drone ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการรบของโลกไปตลอดกาล หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยียานพาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.